สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วน ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาทบทวนในเรื่องของกระบวนการการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนครับ กระบวนการการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้วิธีคิด สี่ ขั้นประกอบด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ก็คืออ่านและวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์ เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการหาคำตอบครับ ต่อไปขั้นตอนที่สอง วางแผน กำหนดวิธีการที่จะใช้ในการหาคำตอบ ต่อไปครับ ขั้นตอนที่สามก็คือ ลงมือทำก็คือคิดคำนวณตามแผนที่เราได้วางแผนไว้ครับ และสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสอบหลังจากที่เราได้คำตอบแล้ว เราทำการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ โดยดูจากความเป็นไปได้ของคำตอบ และตรวจสอบเพื่อดูความถูกต้องของคำตอบครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเราในครั้งนี้กันครับ โจทย์ปัญหาเศษส่วน ให้นักเรียนพิจารณาจากโจทย์ปัญหาดังต่อไปนี้ครับ ตัวอย่าง มีน้ำหวานเศษเก้าส่วนสิบของขวด ใช้ไปเศษสองส่วนห้าของขวด เหลือน้ำหวานเท่าไรครับ ขั้นตอนแรกของการทำโจทย์ปัญหาก็คือขั้นที่หนึ่งครับ เราจะมาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อน โดยที่เราจะมาดูว่าโจทย์ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร โจทย์กำหนดอะไรให้เรามาบ้าง และโจทย์ถามอะไรนั่นเองครับ เริ่มต้น โจทย์ถามเกี่ยวกับอะไรครับ โจทย์ถามเกี่ยวกับ การใช้น้ำหวานใช่ไหมครับ ต่อมาครับ โจทย์บอกว่ามีน้ำหวานอยู่เท่าไหร่ครับ โจทย์บอกว่ามีน้ำหวานอยู่เศษเก้าส่วนสิบของขวดใช่ไหมครับ ต่อมา ใช้น้ำหวานไปเท่าไหร่ครับ ใช้ไปเศษสองส่วนห้าของขวดครับ และสุดท้ายโจทย์ถามอะไรครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เหลือน้ำหวานเท่าไรนั่นเองครับ แบบนี้ ต่อไปครับ หลังจากที่เราทำความเข้าใจโจทย์เรียบร้อยแล้ว เราก็มาถึงขั้นที่สองครับ คือขั้นวางแผน ในตัวอย่างนี้ครูจะใช้บาร์โมเดลในการวางแผนดังนี้ครับ นี่คือภาพของบาร์โมเดลซึ่งแสดง น้ำหวานเศษเก้าส่วนสิบของขวดครับ ต่อมาครับ เขาบอกว่าใช้ไปเศษสองส่วนห้าของขวดใช่ไหมครับนี่คือส่วนที่ใช้ไปเศษสองส่วนห้าของขวดครับเนื่องจากเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเราก็นำสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษสองส่วนห้าก็จะได้เท่ากับเศษสี่ส่วนสิบครับ ก็จะเลือกมาเป็น สี่ส่วนจากสิบส่วนของน้ำหวานดังนี้ครับ และโจทย์ถามว่าอะไรครับโจทย์ถามว่าเหลือน้ำหวานเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็คือ การ ที่เราบอกว่าใช้ไปเศษสองส่วนห้าของขวดก็คือเราต้องลบออกใช่ไหมครับเราก็ลบออกไปเลย แบบนี้ ซึ่งส่วนที่เหลือก็คือส่วนที่บอกว่าเหลือน้ำหวานเท่าไหร่นั่นเอง ดังนั้น ในการคิดโจทย์ปัญหาข้อนี้เราจะใช้วิธีลบในการหาคำตอบนั่นเองครับ แบบนี้ ต่อไปครับหลังจากที่เราวางแผนเรียบร้อยแล้วเราก็มาถึงขั้นที่สามครับคือขั้นลงมือทำในขั้นนี้เราก็จะมาคิดคำนวณตามแผนที่เราได้วางไว้นั่นเองครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ มีน้ำหวานเศษเก้าส่วนสิบของขวด ใช้น้ำหวานไปเศษสองส่วนห้าของขวด เหลือน้ำหวานเราจะใช้วิธีลบใช่ไหมครับเราก็นำเศษเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษสองส่วนห้าเลยครับซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเศษเก้าส่วนสิบยังลบเศษสองส่วนห้าไม่ได้เพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันใช่ไหมครับเราจะต้องทำ ตัวส่วนของเศษสองส่วนห้าให้เท่ากับสิบก่อนนั่นเอง โดยการคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้ครับ ก็จะได้เท่ากับ เศษเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษสี่ส่วนสิบครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จับตัวเศษมาลบกันได้เลยครับเราก็นำเก้าลบกับสี่แล้วส่วนด้วยสิบคงเดิมก็จะได้ออกมาเท่ากับ เศษห้าส่วนสิบครับ แต่เนื่องจากเศษห้าส่วนสิบเรายังสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมครับก็คือเราสามารถนำ ห้าหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลยเราก็เริ่มทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ โดยใช้วิธีการตัดทอนครับ ห้าหารด้วยห้าเหลือเท่ากับหนึ่งครับและสิบหารด้วยห้าเหลือเท่ากับสองก็จะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองเราก็ตอบว่าเหลือน้ำหวานเศษหนึ่งส่วนสองของขวดนั่นเองครับ เมื่อได้คำตอบแล้วเราก็มาเขียนตอบได้เลยครับ เหลือน้ำหวานเศษหนึ่งส่วนสองของขวดแบบนี้ครับ ต่อไปครับหลังจากที่เราลงมือทำคิดคำนวณตามแผนเรียบร้อยแล้วเมื่อได้คำตอบแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนที่สี่ครับคือขั้นตรวจสอบในขั้นนี้เราก็จะมาทำการตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนั่นเองครับ การตรวจสอบคำตอบโดยการนำน้ำหวานที่เหลือครับที่เราคิดได้รวมกับน้ำหวานที่ใช้ไปซึ่งโจทย์กำหนดว่าเท่ากับเศษสองส่วนห้าของขวดใช่ไหมครับถ้าได้เท่ากับน้ำหวานที่มีที่โจทย์กำหนดให้มาตอนแรกคือเศษเก้าส่วนสิบแสดงว่าคำตอบถูกต้องนั่นเองครับเราก็เริ่มวิธีการคำนวณตรวจสอบกันเลยครับ จากที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ก็คือน้ำหวานที่เหลือก็คือเศษห้าส่วนสิบของขวดใช่ไหมครับบวกกับน้ำหวานที่ใช้ไปคือเศษสองส่วนห้าแบบนี้ครับแต่เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนั่นเองครับโดยการคูณเศษสองส่วนห้าทั้งตัวเศษและตัวส่วนด้วยสองครับจะได้แบบนี้ครับก็จะได้เท่ากับเศษห้าส่วนสิบบวกด้วยเศษห้าส่วนสี่ครับซึ่งคิดออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบซึ่งตรงกับจำนวนของน้ำหวานที่เรามีอยู่ก็คือเศษเก้าส่วนสิบของขวดแสดงว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องนั่นเองครับตัวอย่างต่อไปครับการทำถนนสายหนึ่งครั้งแรกทำถนนยาวเศษหนึ่งส่วนสามกิโลเมตรครั้งที่สองทำต่ออีกเศษหนึ่งส่วนหกกิโลเมตรทำถนนยาวทั้งหมดกี่กิโลเมตรครับในตัวอย่างนี้ครูจะแสดงให้นักเรียนเห็นแค่ขั้นที่สามขั้นลงมือทำนะครับเราก็มาเริ่มทำกันเลยลงมือทำจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือครั้งแรกทำถนนยาวเศษหนึ่งส่วนสามกิโลเมตรครั้งที่สองทำต่ออีกเศษหนึ่งส่วนหกกิโลเมตรโจทย์ถามว่าทำถนนยาวทั้งหมดก็คือนำเศษหนึ่งส่วนสามมาบวกกับเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองครับเราก็เริ่มวิธีการคิดกันเลยครับนักเรียนจะเห็นว่าเศษหนึ่งส่วนสามยังบวกกับเศษหนึ่งส่วนหกไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนั่นเองครับโดยการนำสองคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษหนึ่งส่วนสามดังนี้ครับก็จะได้เท่ากับเศษสองส่วนหกคูณขอโทษครับบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกแบบนี้ครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับก็คือนำสองบวกกับหนึ่งแล้วส่วนหกคงเดิมก็จะได้เท่ากับเศษสามส่วนหกแบบนี้ครับซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเศษสามส่วนหกนี้สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำสามหารในทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมครับเราก็มาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันโดยใช้วิธีการตัดทอนครับสามหารด้วยสามเหลือหนึ่งครับและหกหารด้วยสามเหลือสองก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองครับเราก็สามารถตอบได้เลยครับว่าทำถนนยาวทั้งหมดเศษหนึ่งส่วนสองกิโลเมตรนั่นเองครับแบบนี้ ตัวอย่างต่อไปครับ ในการจัดเลี้ยงสังสรรค์ใช้ไข่ไก่สามเศษหนึ่งส่วนสองกระบะใช้ไข่เป็ดสองเศษหนึ่งส่วนหกกระบะ โจทย์ถามว่าใช้ไข่ทั้งหมดกี่กระบะครับ เราก็มาเริ่มวิธีการทำกันเลยครับลงมือทำจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ในการเลี้ยงสังสรรค์ใช้ไข่ไก่สามเศษหนึ่งส่วนสองกระบะ ใช้ไข่เป็ดสองเศษหนึ่งส่วนหกกระบะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือใช้ไข่ไก่ขอโทษครับใช้ไข่ทั้งหมดกี่กระบะ ก็คือนำ จำนวนไข่มาบวกกันนั่นเองครับดังนี้ ใช้ไข่ทั้งหมดก็นำ สามเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสองเศษหนึ่งส่วนหกแบบนี้ครับซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเป็นการบวก กันของจำนวนคละนั่นเองซึ่งการบวกกันของจำนวนคละนักเรียนสามารถนำจำนวนนับด้านหน้ามาบวกกันและนำเศษส่วนมาบวกกันได้แบบนี้ครับ ก็จะได้เท่ากับ วงเล็บเปิดสามบวกสองวงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกวงเล็บปิดครับแต่เนื่องจากเศษหนึ่งส่วนสองยังบวกกับเศษหนึ่งส่วนหกเลยไม่ได้เพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนครับโดยการคูณด้วยสามทั้งตัวเศษและตัวส่วน ของเศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้ครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้าบวกกับ วงเล็บเปิดเศษสามส่วนหกบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกวงเล็บปิดแบบนี้ครับ ต่อมาเราก็คิด หาผลบวกของเศษส่วนในวงเล็บครับเนื่องจาก ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยครับก็คือนำสามมาบวกด้วยหนึ่งแล้วส่วนด้วยหกคงเดิมครับบวกออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ ห้าบวกกับเศษสี่ส่วนหกแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับ ห้าเศษสี่ส่วนหกครับ แต่ทีนี้ให้นักเรียนดูที่เศษสี่ส่วนหกครับนักเรียนสามารถเห็นว่าเศษสี่ส่วนหกนั้นสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมครับโดยที่เราสามารถนำสองหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลยเราก็ทำเศษสี่ส่วนหกให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ สี่หารด้วยสองเหลือ สองครับและหกหารด้วยสองเหลือสาม ก็จะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเท่ากับ ห้าเศษสองส่วนสามแบบนี้ครับเราก็สามารถตอบได้แล้วครับว่า ใช้ไข่ทั้งหมดห้าเศษสองส่วนสามกระบะนั่นเองครับแบบนี้ ตัวอย่างสุดท้ายของการเรียนในครั้งนี้ครับ โจทย์ถามว่า เดือนก่อนปฐมมีน้ำหนัก ห้าสิบหกเศษเก้าส่วนสิบกิโลกรัมเดือนนี้มีน้ำหนักห้าสิบสามเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม โจทย์ถามว่าปฐมมีน้ำหนักลดลงกี่กิโลกรัมครับ จากที่นักเรียนอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วนักเรียนคิดว่าเราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบครับ ใช้วิธีการลบนั่นเองครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันได้เลยครับ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ เดือนก่อนประถมมีน้ำหนัก ห้าสิบหกเศษเก้าส่วนสิบกิโลกรัม เดือนนี้มีน้ำหนัก ห้าสิบสามเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ปฐมมีน้ำหนักลดลงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็นำ ห้าสิบหกเศษเก้าส่วนสิบลบด้วยห้าสิบสามเศษสองส่วนห้าแบบนี้ครับ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นการลบกันของจำนวนคละใช่ไหมครับ ซึ่งการลบกันของจำนวนคละนักเรียนสามารถนำจำนวนนับด้านหน้ามาลบกัน แล้วบวกด้วย ผลบวกลบของเศษส่วนอีกทีครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ เท่ากับ วงเล็บเปิด ห้าสิบหก ลบด้วยห้าสิบสาม วงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิด เศษเก้าส่วนสิบ ลบด้วยเศษสองส่วนห้า วงเล็บปิดแบบนี้ครับ แต่เนื่องจาก เศษเก้าส่วนสิบ ยังลบกับเศษสองส่วนห้าไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า ตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนของเศษสองส่วนห้าให้เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบก่อนครับ โดยการคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบที่นักเรียนเห็นเลยครับ ก็จะได้เท่ากับ สาม บวกด้วยวงเล็บเปิดเศษเก้าส่วนสิบ ลบด้วยเศษสี่ส่วนสิบ วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็คิดคำนวณหาผลลบในวงเล็บครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็ทำตัวเราก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลยครับ ก็คือนำเก้ามาลบด้วยสี่แล้วส่วนด้วยสิบคงเดิมครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ สาม บวกด้วยเศษห้าส่วนสิบแบบนี้ครับ ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับ สาม เศษห้าส่วนสิบ แต่นักเรียนจะเห็นว่าเศษห้าส่วนสิบนั้นสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมครับ โดยการที่นำห้ามาหารในทั้งตัวเศษและตัวส่วน นักเรียนก็เริ่มทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ ห้าหารด้วยห้าเหลือ หนึ่ง สิบ หารด้วยห้าเหลือ สอง ก็จะได้ออกมาเท่ากับ สาม เศษหนึ่งส่วนสองครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยครับว่า ปฐมมีน้ำหนักลดลง สาม เศษหนึ่งส่วนสอง กิโลกรัมนั่นเองครับ นอกจาก นี้แล้วยังนักเรียนยังสามารถคิดได้อีกวิธีหนึ่งครับ โดยการคิดแบบนี้ครับ จาก ห้าสิบหก เศษเก้าส่วนสิบ ลบด้วย ห้าสิบสาม เศษสองส่วนห้า แบบนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็น เศษเกินแล้วลบกันก็ได้ครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ออกมาเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบเก้าส่วนสิบ ลบด้วย สองร้อยหกสิบเจ็ดส่วนห้า แบบนี้ครับ โดยการเปลี่ยนเป็นเศษเกินแล้วลบกัน แต่เนื่องจากนักเรียนก็จะเห็นว่ายังลบกันไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน นักเรียนก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการนำเศษ สองร้อยหกสิบเจ็ดส่วนห้า คูณด้วยสอง ทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้ครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ เศษห้าร้อยหกสิบเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษห้าร้อยสามสิบสี่ส่วนสิบแบบนี้ครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็นำตัวเศษมาลบกันแล้วตัวส่วนคงเดิมครับออกมาก็จะได้เท่ากับ เศษสามสิบห้าส่วนสิบครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเศษสามสิบห้าส่วนสิบนี้เป็นเศษเกินใช่ไหมครับนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้เท่ากับ สามเศษห้าส่วนสิบซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าได้คำตอบเท่ากันเลยใช่ไหมครับซึ่งสามเศษห้าส่วนสิบก็สามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้เท่ากับสามเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ แบบนี้ซึ่งถามว่าในการคิดนักเรียนสามารถคิดได้แบบไหนบ้างนักเรียนสามารถเลือกคิดได้ทั้งสองแบบครับ ตามที่นักเรียนถนัดหรือนักเรียนเข้าใจนั่นเองครับ แบบนี้ สรุปท้ายบทเรียนครับเรายังเน้นย้ำในเรื่องของกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาครับซึ่งกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้วิธีคิดสี่ขั้นประกอบด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นที่หนึ่งนักเรียนต้องทำความเข้าใจโจทย์ก่อนครับก็คืออ่านและวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการหาคำตอบครับ ต่อมาครับขั้นที่สองคือขั้นวางแผนครับก็คือ เราจะกำหนดวิธีการในการหาคำตอบนั่นเองครับ ต่อมาครับขั้นที่สามคือขั้นลงมือทำก็คือคิดคำนวณตามแผนที่เราได้วางแผนไว้ และเมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็มาถึงขั้นที่สี่ครับคือขั้นตรวจสอบก็คือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบโดยดูจากความเป็นไปได้ของคำตอบและตรวจคำตอบเพื่อดูความถูกต้องของคำตอบนั่นเองครับ จบแล้วครับนักเรียนเป็นไงกันบ้างหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้าสวัสดีครับ